สวัสดีค่ะ วันนี้สวนสุพรรณหรรษา
มา
เยี่ยมบ้านเพื่อนบ้านสวนของพี่สวิทย์ ปกติพี่เขาขายปลาร้าลุงพงลงพุง ขายกุนเชียงยี่ห้ออะไรพี่สวิทย์
ปลาลุงพงเนี่ยนะครับผม
อ๋อ แล้วก็ขายปลาส้มขายอะไรสารพัดเลยต้มโค้ง
อ่าตบของปลาย่าง
อ่า แล้วก็สาลี่ด้วย
อ่า
ปัจจุบันมีขายทำสาลี่สดขาย สูตรของคนสุพรรณขายดีมากเลยค่ะ
อ่า
แถววัดป่า ขายทั่วไปโอทงโอท็อปด้วย เราจะไปเอากิ่งไหนพาไป ตอนนี้เรากำลังเดินเลือกหากิ่งที่จะทำการทาบ
เลือกหากิ่ง
ไปทาบที่สวนสุพรรณหรรษานะคะ
เนี่ย เยอะ
พี่สุวิทย์ก็จะทำการตัดยอดให้เอาสะเดา มันไปกินที่บ้าน ด้วย แล้วก็เดี๋ยวค่อยหายอดที่จะไปทาบกิ่งนะคะ บ้านของพี่เขามีแบบสะเดาเยอะมากหลายสิบต้นนะคะ พี่เขามีแขน แขนนางนาคด้วยนะคะ <laughs> ความยาวสามารถ <laughs> ยื่นไป เก็บในที่สูงได้
เดี๋ยวต้องหาบันไดปีนอีกเหมือนกันเนี่ยไม่ถึง
อืม
ต่อตรงนี้ให้เห็นเลยดีไหม
ได้ ยังไงก็ได้
เอาไหม
ยังไงก็ได้
อ่า เดี๋ยว
อ่ะ
เดี๋ยว
สาธิต
สาธิต
อ่ะแล้วค่ะนะคะ ตอนนี้พี่สุวิทย์กำลังเตรียมอุปกรณ์ในการ ทำการตอนสะเดานะคะ มีเก้าอี้นั่ง <laughs> แล้วก็มี
เขาเรียกว่าต่อยอด
เทป
ต่อยอด
ต่อยอดสะเดาค่ะ ไปเลยค่ะพี่ พาไป นี่จำได้ว่าปี ปีกว่าที่แล้วเคยมาบ้านพี่สุวิทย์
ไอ้นี่นะเป็นแบบ
ตอนนี้ติดหมดแล้ว
สะเดาป่านี่เป็นสะเดาป่า
อ๋อ นี่ตอสะเดาป่า
พอสะเดาป่า
ตอนนั้นเป็นต้นหนูนะที่พี่สุวิทย์ ทาบไว้แล้วหนูมาตอนนั้นน่ะ
ใช่ ใช่
ยังแรปไอ้พลาสติกอยู่เลยเป็นเตี้ยๆ ตอนนี้ติดหมดแล้วค่ะ
นี่จะตัดนี้เลยเนี่ยตัดออกเลย
อ๋อ ได้เลยค่ะ
นี่ตัดออก
พี่สุวิทย์จะทำการตัดสะเดาป่า แล้วเดี๋ยวจะเอาสะเดาทวายสะเดามันมาติดนะคะ
เดี๋ยวตัด ตัดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปหา ยอดกิ่งยอดกิ่งที่จะมาติดตาตัวนี้
ค่ะ ได้ค่ะ ตามไปดูนะคะ
หายอด ยอด
วิธีเลือกพี่จะเลือกลักษณะยอดยังไงคะ
ไม่ไม่แก่มากไม่อ่อนมาก
อ๋อกำลังกลางๆนะคะ
ใช่กำลังกลางๆอันนี้มันก็จะออกอันนี้ถ้าเราตัดไปมันก็จะ
แล้วจำเป็นแล้วแล้วแล้วมันจะเหมือนกับที่เราเด็ดไปกินไหมคะ
ออกอันเนี้ยเนี่ยถ้า ตัวเนี้ยถ้าเราจะไปตัดไปต่อยอดแล้วมันจะไม่ได้เนี่ยมันเนี่ย
อ๋อ มันออกดอกแล้วอ๋อ
มันจะออกดอกเนี่ย
ต้องเอายอดที่
เราต้องไปให้
ไม่มีดอกใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋อโอเค
เอาแบบไม่มีดอก เนี่ยอย่างเงี้ยมันมีดอกหมดเลยเนี่ย เราเอาไม่ได้เนี่ยพอต่อไปแล้วพอต่อมันติดแล้วมันก็จะ
อ๋อ
ไม่ดี
อืม
เดี๋ยวเราต้องไปดูต้นใหม่ ต้น
อืม
ถ้าน่าจะเป็นต้นถนนน่าจะดีกว่า
ได้ได้
เพราะว่ามัน
เราไปเลือกยอดเพื่อมาเสียบอันนี้ก่อนนะคะ เพราะว่าต้นต้นนี้มันจะเป็นมีออกดอกหมดแล้วอะค่ะ ออกทั้งเม็ดทั้งดอกมันแก่เกินไปนะคะ อันนี้เราได้ต้นนี้แล้วนะคะ ที่จะไปเสียบอ่ะพี่สุวิทย์ลองตัดเลย
ตัดเลยนะ
ค่ะ
ตัดแล้วเดี๋ยวจะไปเสียบ
ค่ะนี่นะคะ มันจะมีแต่ยอดยังไม่มีดอกนะคะกำลังเป็นพอเหมาะที่จะไปทาบ
เนี่ย ใช่เดี๋ยวจะไปทับทับตรงนี้
ต้องยื้อ ไม่งั้นมันสะท้อนแสง งั้นหนูอย่างนี้
เนี่ยเราตัดออกได้เลยไม่ต้องกลัวมัน
มันไม่เห็นหน้าจอหนูต้องอย่างนี้ อ่ะ
แล้วก็นี่ก็ปาดให้เสมอหน่อย
จ้ะ ใช้เลื่อยได้ไหมถ้ามันกรณี
ที่จริงเลื่อยดีที่สุด
เออ เพราะว่ามันแข็งเนาะ เพราะของหนูตอเบ้อเร่อเลยตอเท่าขาพี่อ่ะ
อันนี้เราก็
ถ้าเกิดใช้มีดตายแน่
แบ่งอย่างนี้แบ่งอย่างนี้แล้วก็ง้างออกหน่อย
อ๋อผ่าไปถึงระดับไหนคะ
เนี่ย
ถึงให้ให้ให้เกินเปลือกน้ำตาลใช่ไหม
ใช่ใช่เนี่ยมันจะมีอันนี้มันเนี่ย
อ๋อค่ะ อ่า
แล้วเราก็
แล้วตรงส่วนนั้น อ๋อ เราตัดยอดใบออกแล้วเราก็
ตรงนี้เราก็ตัดยอดแล้วก็ผ่าอย่างนี้เลยเนี่ย
อ๋อ บางๆเลยนะคะ
บางๆเลยเดี๋ยว
สองแถบหรือแถบเดียว
สองแถบเลย
ลืมตามมือ ก็เหมือนไอ้ทาบกิ่งต้นไม้ทั่วไปแหละนะฮะ
อันนี้คือเขาเรียกว่าต่อยอด
อืม
เอาตัดต้น อันนี้คือ
ความยาวนี้ต้องประมาณเท่านี้
สะเดา ใช่นี่
สามนิ้วเนาะ
นี่คือทวายนะ
ค่ะ
ยอดนี่คือทวาย อันนี้คือปลาแล้วเราก็เสียบเข้าไปเลยเนี่ย
อืม
เสียบเข้าไปเลย
อย่างอย่างลำต้นเนี้ยเราจะเสียบสักกี่ยอดปกติ
สองยอดก็ได้เสียบตรงนี้ยอดก็ได้เนี่ย
อ๋อยังถ้าหนูลำต้นหนูเท่าขาของพี่สุวิทย์นี่หนู
เนี่ย ก็สามยอดก็ได้แต่
สามยอดนะอ๋อ
ถ้าสามยอดสี่ยอดอะไรเงี้ยแต่ถ้ามัน
อ๋อ
มันก็ต้องมียอดสักยอดหนึ่งนะถ้าเราเอาหลายเอาหลายยอด
อืม อืม
เดี๋ยวไปเอามาอีกยอดหนึ่งก็ได้มาเสียบนี้ให้ดู
ได้ได้ได้ นั่นนะคะ พี่สวิทย์เดินไปหามาอีกยอดนึงเพิ่งมาเสียบให้ได้สองยอด เผื่อถ้ายังไงตายก็ยังมีอีกยอดหนึ่ง มันต้องติดสักยอดนึงถ้าเราเสียบหลายๆยอด แต่ถ้ารอดทั้งหมดก็ดีไป
ครับ
อ๋อ มันจะมีเปลือก เปลือกนอก
ใช่
เปลือกนอกสีน้ำตาล และมีเปลือกในสี สีนี้อีกนะ และแต่มันจะมีแก่น
ใช่
ไม่ คืออย่างนี้ของหนูก็ต้องไปให้ถึงแก่นเลยใช่ไหม
ใช่
อ๋อ แล้วถ้าน้ำเข้าจะเน่าไหม
เดี๋ยวไม่ เดี๋ยวเราก็พันไอ้นี้ดิ
เราเอาถุงครอบ
พัน
พันแลบเสร็จแล้วเราต้องเอาถุงครอบไหม
ใช่ ถุงครอบอีก
อ๋อ โอเค งี้หนูก็ต้องแวะสวนไม่ได้ต้องกลับไปบ้านไปหาถุงมาก่อนดิ เดี๋ยวขอพี่สวิตไปสักใบงั้นได้เนาะ
ได้หลายใบก็ได้
เออ ไม่ได้เอาถุงครอบมา
เนี่ยอย่างเงี้ยเรายัดไปนั้นเลยนะแล้วก็แลบพัน
อืม
เมื่อกี้ถุงเอามาไปอยู่ไหนนะถุง
เดี๋ยวค่อยหาก็ได้ ท้ายรถหนูมั้งหนูเห็นวางไวๆเอาปลายให้เหลือเยอะๆ มันจะได้ สาเหตุที่สาธิตกลางกลางแดด เพราะว่าต้นตอมันอยู่กลางแดดนะคะ อ่ะ ค่ะ เมื่อกี้ที่เราทาบกิ่งเรียบร้อยแล้ว เราจะต้องทำการคลุมถุงไว้นะคะ เพื่อไม่ให้โดนน้ำแล้วก็เน่า แล้วก็มัดเอาไว้สักกี่วันคะพี่สุวิทย์
ประมาณ สามวันห้าวันนะ
โอเค ดูว่ามันติดแล้วเราก็ถอดถุงออก ใช่ไหมฮะแล้วอีกส่วนแรปพลาสติกถอดเมื่อไหร่คะ
ใช่ ใช่ ก็ไว้ก่อนเอาไว้ก่อนจนยอดมันแตก
เอาไว้ก่อน อ๋อ
พอมันเริ่มแตกใบเราก็เอาออกได้
ให้มันแข็งแรง ระยะเวลาประมาณกี่วันที่คร่าวๆ
ก็ประมาณสัก
เป็นเดือนไหมคะ
ครึ่งเดือนหรือเดือนหนึ่งอะ
อ๋อโอเค
ครับ พอออกแล้วมันก็จะติดแล้วไงเพราะว่า
อ๋อ โอเค
ไอ้กิ่งที่เรา
ปลาเข้าไปในร่ม
ไอ้กิ่งที่เรานั้นอะ
นี่นะคะ พี่เขาจะต้องพางแดดไว้ ไม่ให้มันร้อนจัดค่ะ อ่ะ พี่อธิบายต่อ
แล้วเราก็พอพอพอมันเริ่ม
อืม
แทงยอดอ่อนขึ้นมาอย่างเงี้ยนะเราก็เอาออกได้แหละเพราะว่าถ้ามันแทงยอดอ่อนนี้หมายถึงว่ามันติดแล้วไง
อืม อืม
มันติดแล้วเราก็ออกได้ก็เป็นปกติแล้วเราไม่ต้องอะไรมากมาย
อืมโอเค
เดี๋ยวมันก็จะโตเองตามตามธรรมชาติมัน
ค่ะ เดี๋ยวหนูจะเอาไปลองทำที่สวนสุพรรณหรรษาดูนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ ที่ให้ความรู้แล้วก็ให้กิ่งพันธุ์ค่ะ สวัสดีค่ะ